เลยดูไหม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ไม่รู้
คนบ้าเห็ด ชาแนล นะคะ ก็เริ่มยิง
เอาไปนะไปนะ
อืม
โอ้แล้วก็จะที่ให้แล้วนะ
ตั้งปกติ
แม่ชูอยากกี่อยากกี่ต้องว่านี่
บอกมาเลยนะคือบอกว่าสิ่งนะ
มุดเจเหมาะมันไหนตุ๊กนี่เต้
นั่นนะ
มุดแน่เลยคิดทำ
เอากรอกเยอะนะ
แม่หมดกล่องแม่เราจะจัดอ่ะ
อีลอตุ้ยอลีกไว้ไปแม่นี่เต้
จูลูกเลย จูลูกได้เลยดังไม่ได้ขนาดไหน
เออ เราอะไรเราปักกีให้เรามาไม่จะบ้าหลับไป รับเลยนะ
เอ๊ะ
เออ
เท่าในอยู่นอกเพรี เรียนเก่าแต่ได้เพรีเลยในนอกเพรี
อะไร อะไร
เกินเที่ยกี่เฮ้ย
โอเควัน หาไปเกินแล้ว อันมือรับดีแต่รุนกี่ก็เกินกี่เนาะ ตอนนี้อาทิตย์ปั๊บอาทิตย์บืนเลยแต่อันที่
ยับ
ลวงแม่ลวงแม่
ตั้งให้ผมหน่อยพี่
เดี๋ยวไปเก็บ ฮะ
ไป
จะรู้กี่
เรื่อย
เอาดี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 
เรื่อย เรื่อย เอาอย่างนี้ก็ได้ทำมีแต่ เรื่อยเรื่อยแต่ เดี๋ยว มาเลย
เอาแต่แต่ยีเต้เด้อ
เราไม่ทำดิ โอ้ยมีที่เออ เดี๋ยวละ จนโทเกจะวีดก็บ้าไหน เปิดวัดกกมาห้อง
อืมน่าละ ฮะเปิดห้องเลยยันกันห้องยันเปิด
ยอกกระจอนจะน้อยนะกี่นะ
เราเสียงเลยยกเลยยกซ้ำทีเลย
มันมีเสียงเหรอเสียงเสียง อันแต่ว่ามีเสียงเสียงไฟก่อนแล้ว
เจอในมูล
เอาไง
เดี๋ยวอีน็อตนู่นไว้
เดี๋ยว
เห็นว่า น่าจะสักอะไรบ่ ตกลงลอง
ยูนะอะไรกี่ยูมุดนะ
เหรอไอ้มูลไม่
บางครั้งที่ไหน
ฮะ
เลยล่ะ
นัวติดเยอะยูไหม
ยูจะน้อย
ตอนนี้ใบนะโอ้โห เชื่อสำนักกับเพิ่มเย็นน้องเก็บไป
สบายเลย
น้องเก็บตะบอกเรื่องเราใช้ตัน ใช้ตันอาวุธกามเกรดหรอก บัวปันเลยใช้ตันเธออยู่ได้ก็ทิ้งเลยโจ สำนักเอี้ยเขาไม่อยู่เลยนั่งไอ้ตัวแผ่นไอตีนเนี่ย
ดูอะไรบอก
ตาจุกเมียงที่ป้า เจียมจุกเมียงอ่ะ
ตัวไหนดิ
ให้บัตรให้
เจียหญ้าวุ่นละ
โจโกไปให้กูอีเซต
มาขึ้นเจียมปีมพิน
มีเจ็ดแผ่น กว่าจะกูวะ อะไร
มาขึ้นเจียมปีมพิน
ก็แล้วไปก็ ยกเสร็จเลยหนึ่งสอง
ดิโจให้คอยก่อเซตตั้งห้าดิ
เจาะปืนอยู่ ที่ไว้เศษดอกทีหลัง
ตัดรูปร่างก่อน
นี่ก็
อืม
วัด
เศษอันทีหลังเศษ
เอารูปร่างมันคือแบบว่าเลี้ยวสักเอาเลย
เปเป็นเจียมาเฮ้ยเจโต
เฮ้ยโจวัดวัดแผ่นเต็มไว้นะ
เออเหรอ
นี่แกได้ ไปยอด ช่องนะ
ชอบเรื่องเรื่องเลย
ฮะ
ชอบเรื่อง
เอาได้อ่ะถึง ได้ดีเลย เรื่องชอบเลย
บื้อนะฮะเชื่อแผ่นละสองแผ่นละสองร้อยหกสิบได้ไหนนะเออ
เพียงเรื่องชอบไม่
ไฟปูดแผ่น ที่เสื้อไฟปูดแผ่นยิงสัตว์เราจะไปตาย สองร้อยเนี่ยสองร้อยแปดสิบ
สองร้อยหกสิบ
โอ้
นะ
โหได้อะไรจะเจอเลย
สี่มิล
ประตู
สี่มิลหรือหกมิลเฮ้ย
ดูได้ได้กัน
หกมิลเหรอวะ หกไอ้ที่สิบหกมิลตัวพี่ ก็ในหกมิล
เท่าไหร่
หกมิลตัวแม่ยอกแม่ เออ หกมิล
พูดที่อันต่างกัน
หกมิลตัวไหน
ตัวไหนมาบากบ่
คุณครู โจมาเย่ละบาเย่ไอ
ไอ้ของบากเลยเนาะ
ฮะ
แน่
เออบากเลย กี่จุดเลยนะ
นั่นนะ
บากก็ยืนเลย
ไอ้ดึงตู้เลยโทรศัพท์ไอ้นะ
โอ้สี่แผ่นที่อยู่ได้แล้ว ไปอีก
รอ
ฮะ
สวัสดีค่ะ